สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเลขเด็ดนะคะ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 68 นะคะ มีเลขเด็ดจากปฏิทินคำชะโนดมาฝากเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค มีเลขดังนี้ค่ะ เลขเด่นนะคะ เลขปฏิทินคำชะโนดเขาให้มาเลข 4 กับเลข 6 ค่ะ ให้มา 2 ตัวนะคะ เลข 4 กับเลข 6 อันนี้คือเลขเด่นของปฏิทินคำชะโนดนะคะ ต่อไปนะคะ เลขท้าย 2 ตัวนะคะ ปฏิทินคำชะโนดเขาให้มา 42 47 48 62 67 68 ค่ะ อันนี้คือเลข 2 ตัวนะคะ ที่ปฏิทินคำชะโนดมาให้นะคะ ต่อไปเลข 3 ตัวนะคะ เลขปฏิทินคำชะโนดเขาให้มาเลข 594 ค่ะ ให้มาแค่นี้นะคะ 5 9 4 ค่ะ พี่ๆชอบเลขไหนกันบ้างคะ เมนพูดคุยแบ่งปันกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง winlotto ด้วยนะคะ